เฮ้ยอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
หลอนจัดพี่
วะ วะอย่าวิ่งเอ้ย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 มันเอาแล้วอะโอ
โอ้ดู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  เฮ้ย้
ว้าวโอ้ย มันมาจับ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 ด้วย
อยู่ทางไหนวะอันนี้กอหญ้า อันนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้พี่
เฮ้ยลงมา ลงมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียน่ากลัวว่ะ